ประหยัดน้ำมันกว่า ประหยัดในการ maintenance ผมธีรนาถช่วยสุวรรณ ตำแหน่งผู้จัดการเขตกรุงเทพมหานคร รถชุดนี้ใช้ในการขนส่งคอนกรีตของ ซี แพค จะวิ่งในเขตของกรุงเทพมหานคร ที่ไปศึกษาดูมันจะประหยัดน้ำมันกว่า และก็ช่วงระบบช่วงล่างตัวใหม่ทำให้ประหยัดในการ maintenance มากขึ้น เพราะอีซูซุงวดเชียงจันทร์ ให้คำปรึกษาดี มีรถ mobile maintenance ถึงที่ อีซูซุของเขาดีจริงๆ